สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ IT360 นะครับ และในตอนนี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ในเบราว์เซอร์ของผมติด hao หนึ่งสองสาม dot com เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับคือผมไม่ได้ไปตั้งค่าในการบล็อกโปรแกรมไว้นะครับ ไม่ทราบว่ามันมาจากไหนเหมือนกัน แต่คือทีนี้เราจะมีวิธีการลบเจ้า hao หนึ่งสองสาม dot com ออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอย่างไรนะครับ เรามาดูวิธีการกันละกันนะครับ โอเคนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมใช้ firefox นะครับ และผมก็จะเปิดแถบเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะพิมพ์ Google เพื่อที่จะหาโปรแกรมที่เราต้องการนั่นเองนะครับ โปรแกรมที่ผมจะแนะนำก็คือโปรแกรม Adwcleaner ครับผมนะครับ ให้เรากดไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ ดาวน์โหลด Adwcleaner ตรงนี้นะครับผมและในขั้นตอนต่อไปนะครับ กดดาวน์โหลด now นะครับ ด้านขวามือนี้นะฮะและเราก็กด Save File ครับผมเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ Open Containing Folder ผมขออนุญาตก๊อปโปรแกรมนะครับคัดเลยแล้วกันไปไว้ที่หน้า Desktop นะครับ แล้วก็กดดับเบิลคลิกเลยครับ โปรแกรมนะครับจะทำการดาวน์โหลดฐานข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะสแกนเพื่อที่จะหาเจ้าตัวไวรัสนะครับ หรือ malware hao หนึ่งสองสาม นั่นเองนะครับโปรแกรมนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสแกนเสร็จเรียบร้อยหรือ cleaning แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย โปรแกรมนะครับจะต้องทำการ reboot นะครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะฮะก็คือสิ่งที่ติดอยู่ในเครื่องของผมก็คือจะมี Tool Update Platform นะครับ Calendar Tool นะฮะ ไม่ทราบว่ามาจากไหนเหมือนกัน โอเค มาดูในส่วนของเบราว์เซอร์กันบ้างดีกว่านะครับ นี่นะครับก็คือ Firefox นะครับที่ติดในส่วนของตัว hao หนึ่งสองสาม dot com นั่นเองนะครับ ใน Chrome ไม่มีนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะมากด cleaning นะครับ เพื่อที่จะลบโปรแกรมนะครับ กด cleaning นะครับ โปรแกรมนะครับจะทำการ close order ทุกอย่างนะครับ ที่จะทำการ remove เจ้าตัว malware ตัวนี้ออกไปนะครับ กดโอเคแล้วครับผม และตอนนี้นะครับโปรแกรมของเรานะครับก็ สแกนไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ผมขอ restart เครื่องคอมพิวเตอร์ผมก่อนแล้วกันนะครับ พอกดโอเคปุ๊บเดี๋ยวมันจะ restart เลย แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับอ่า Windows ของเราก็ได้ restart เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โปรแกรมนะครับก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่าลบ อะไรไปบ้างนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันนะครับว่าใน Firefox ของเราจะยังมีเจ้า hao หนึ่งสองสาม อยู่หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะครับ hao หนึ่งสองสาม ก็จะไม่มากวนใจท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีสวัสดีครับ